เอาปลาแล้วตอนนี้เอาปลาแล้ว เฮ้ยของไปของมันโว้ เร็ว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  อืมลงหมดแต่ละมุม ปอ ปอ เร็ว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 พูนทางพูนป่าผู้ปอ เอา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  เร็วเร็วไปเบิ่งกระดุงแผลตึงกระดุงอ่ะ เร็ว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  อ้าวดอกออกหมดแล้ว พี่โตซาแท้ ว้าวเห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วไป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  มามามา กำลังลงหนองคักคัก เอา โอ้ เอาเลยที่ไปจัดการบนนะ ฮะ เจ้าหน้าจังลงเอา ให้ป่ามันให้ป่ามันเมื่อยก็จะเอาก็ได้เอา เอาได้ออกแล้ว โอ้ยเนาะ ป่าพูนป่าพระพระพระอยู่ปู ผู้ป้าทานน้ำลึกเด้สิตัวว้าตกบักใหญ่หนึ่งผู้ ป้า อ้าเจ้าคักแท้ ทางนั้นได้ฮอดปลาใหญ่แล้วทางนั้น
มอนองให้เขาเอาไปตองให้
โพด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 เต็กโพดโพด โอ้ยเพ่เพ่มันมาพี่ เอายายเอาได้อยู่บ่
ที่ไรเฮแล้วไปใส่ละ บ่ไปเราเอาลงเลยฮะ
ปลาปลาคอเดียวนะแม่อยู่หน้านี่
กว้างเลยได้ยังอันนั้นอยู่
โอ้ยเร็วเร็วเร็ว โอ้ยมาได้ซ้ำนะ เหยียบตีนเหยียบตีนอันนั้นน่ะแห่ เออไปละใครเน่ มาเร็ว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  ว้ากำลังเลยบัดเอาเสียดายแต่คนน้อย น้ำพลึก
คนคนมาหลายนี่เลยก็ม่วนขนาด
เออน้ำพลึกจนได้พายเหือ โอ้ยโอ้ยดองไปแล้วพูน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  อันนี้ยายเราก็ได้อยู่ยายนี่อ้าเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ยออกมาแล้ว อันนั้นแม่มันดองข้าวกระดุ้งแล้วคุณบ่ยอ เบิ่งทางนี้ผัดแดดตกอ้าปลาข้อเข้า โว้ยกระดุ้งหักแล้ว เอาเอาเอาดองไปหมดเอาเอาเอา ได้อยู่บ่ได้อยู่บ่ โอ้ยบาตอนลงนะพระพาได้เอาพดนะ เอาซ่อนบรรดาสาวๆทั้งหลาย มันเลิกพวกเขาจนได้ดำน้ำเอา ดอกบกวงแต่มันเลิก ปลาปลา พูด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  เออ ตั้งไหนทางนั้นน่ะ โอ้ ซ้ำนี่ก็ซ้ำสิเอาแล้วนะนี่เรือเพื่อละเจ้านี่ดุเก็บ นี่สิได้ของเจ้า อ้าว ของคนละนั้นคนละบ่อนบัดนี้ ของกับคนคนละบ่อน มึงเขาอัน นอนพี่เลยก็มีเขานอนเผาหน้าค่ะ คนยังบ่หลายปานใด เด้ได้แล้วตัวหนึ่งสองตัวอ้าวปลานิ่นปลาต้องออก กระดุ้งส่วนหลายปลามีแต่ดอง ทางพายเหือก็มีทางนะ ติดตาม่วนขนาดเลย เจ้าน้อยเจ้าลงไป ให้ป่างอมก่อน ได้อยู่บ่ที่ ให้ป่างอมก่อนจังลงไปเปลี่ยนเดี๋ยวย่อ อะเด้ดองอีกแล้วเด้อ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  ได้อีกละ ปลาผู้ปลาดองจิ้วเจ้าจิ้วเจ้าอยู่
ย่อบ่ทันมัน มาแรงให้เมียดึงออก
อืม ตอนนั้นก็ก่อไฟไว้ ปลาตัวใหญ่บ่ลูกปอชื่อมาหมานแท้อันนี้ปลาที่เจ้าบ่ ปอเมื่อกี้นี่หาได้ ผู้ปลาตัวบักใหญ่นึงมึงละผู้ปลาสู้ตัวบักใหญ่อืมเจอปลาหูจักหาแต่แท้ ผู้ โอ้ดองเอาหมดละผู้ปลานะตั้งมักดองปลานะ หาเดไปได้ซ้ำ อ้าโอ้ยบอกก็เดียวว่าปลา คน โอเค เอาคลิปบรรยากาศการหาปลาสามัคคีฟังเล่า ได้ละ ยายนั่นได้เออตั้งได้อีหลี การหาปลาสามัคคีอยู่ที่บ้านอ่า นาเกี่ยวเมืองมหาชัยแขวงขมวนเขาเนาะ เอาปลาหนองแบบดังเดิม โอเคค่ะลงไปหนองก่อนลงไปยอกระดุมก่อน เอฟ ซี บ๊ายบายพบกันใหม่คลิปต่อไป